วันที่26พฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่5ที่ข้าพเจ้านางสาวกิติยากุงเกี้ยงขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระ พยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเ,เทินสมันตาจักรวาเลสุอัจราคัจันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสัขขกขะโมคขังสักเคกาเมจรูเปสิสริสิขระตะเต จันทลิเขวิมาเนทีเปลเทจคาเมตลุวนะคาหาเนเคหาวัตถุมหิเ,เตเตภูมิมาจายันตุเทวาชะลทะละวิสเมยะขะคันทัพพระนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวละวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมะสวนากาโลอยัมพระทันตา ธรรมะสวนากาโลอะยำพะทันตาธรรมะสวนากาโลอะยำพะทันตาบทที่สองนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามพุทธัทงสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังคังสารนังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยมปีสังคังสารนังคัจฉามิตติยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิตัติยมปีธรรมังสารนังคัจฉามิตติยมปีสังคังสารนังคัจฉามิ นติเมสรนังอัญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสวดทิเมโหตุสัพพานติเมสรนังอัญังธรรมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัเชนะโสวดทิเมโหตุสัพพานติเมสรนังอัญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสวดทิเมโหตุสัพพา